สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจมีที่ดินสองไร่ มานำเสนอนะครับผมที่ดินแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ ตรงถนนราษฎร์นิมิตรแยกจากถนนหทัยราษฎร์ เข้ามาได้นะครับผมหรือว่าถนนนิมิตรใหม่ก็เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวพี่อำนาจ ก็จะพาไปดูเลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงไหนครับ เหมาะสร้างบ้านพักอาศัยหรือว่าโกดังเก็บของหรือว่าโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้พี่อำนาจก็อยู่บนถนนหทัยมิตรนะครับแยกจากถนนหทัยราษฎร์ ตอนนี้พี่อำนาจวิ่งอยู่บนถนนราษฎร์นิมิตรนะครับผมซึ่งแยกมาจากถนนนิมิตรใหม่นะครับผม ก็ตรงมาเลยนะครับประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้ ตรงนี้ก็วิ่งตรงไปก็จะออกถนนหทัยราษฎร์ได้นะครับผม นี่นะครับผมก็วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด ทางแยกนะครับผม ถ้าเราเลี้ยวซ้าย ก็จะไปออกถนนหทัยราษฎร์นะครับผมนี่ครับ แต่เราไม่เลี้ยวนะครับเราตรงไปเลย เนี่ยครับราษฎร์นิมิตรซอยสองครับผมตรงไปเลยครับ ถนนคอนกรีตเพิ่งเทใหม่ๆเลยนะครับผม กว้างประมาณแปดเมตรได้ครับรถเทรลเลอร์สามารถวิ่งได้นะครับผม นี่ครับผม ก็วิ่งตามถนนเส้นนี้มาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเลียบคลองนะครับผม นี่ครับรถเทรลเลอร์สิบล้อวิ่งได้นะครับผม นี่ครับวิ่งถนนนี้เพิ่งเทคอนกรีตใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเลี้ยวตามถนนนี้เลยนะครับผม ถนนก็จะเลี้ยวไป โค้งตัวเอสนะครับผม นี่ครับ ถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับผม นี่ครับ กว้างประมาณ แปดเมตรน่าจะได้นะครับ นี่ครับพี่อำนาจก็วิ่งมาถึงแปลงที่ดินแล้วครับ ที่ดินก็จะเป็นแปลงตรง นี่เลยนะครับ แปลงตรงซ้ายมือนี่ครับ ซึ่งเป็นป่า นี่นะครับที่ดินก็จะเป็นแปลงตรง นี้เลยนะครับเนี่ยที่เอาเดถุงแดงๆปักไว้นะครับนี่ครับ ก็จะยาวไปตรงโน้นเลยครับ ตอนนี้พี่อำนาจก็มาถึงแปลงที่ดินนะครับ ก็ลงไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นที่ดินแปลงไหนนะครับผม เหมาะปลูกบ้านพักอาศัย ทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับผมที่ดินแปลงนี้ ก็ไปดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้พี่อำนาจก็ได้มาถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับผมก็ยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับผม เดี๋ยวพี่อำนาจก็จะพามาชมบรรยากาศที่ดินเลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้เหมาะสร้างบ้านพักอาศัยหรือว่าทำสวน เกษตรหรือว่าโรงงานเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวพี่อำนาจก็จะพามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับที่ดินแปลงนี้ก็ จะเริ่มจากตรง นี้นะครับ ตรง ถุงสีแดงๆนะครับผม หน้ากว้างก็ยาวตามถนนเส้นนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ยาวตามถนนซอยนี้ไปประมาณเก้าสิบสองเมตรนะครับผม แล้วก็ลึกเข้าไปนะครับ ลึกเข้าไป ความลึกเข้าไปด้านในประมาณสามสิบหกเมตรนะครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศก็จะเป็น สวนนะครับผม เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมี แอ่งน้ำอยู่นิดนึงครับผม นี่ครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเจ้าของเขา เอ่อ ขุดเลี้ยงปลานะครับ นิดนึงครับผมนี่ครับ ประมาณไร่หนึ่ง แต่ไม่ลึกนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็ขายไม่แพงนะครับ เนี่ยครับ หน้ากว้างยาวตามถนน เก้าสิบสองเมตรนะครับ สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับผมหรือ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นายหน้าพันล้านด้วยนะครับผม ส่วนแปลงหน้าพี่อำนาจจะพาไปรีวิวแปลงไหนก็ติดตามกันได้นะครับผมส่วนแปลงนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย